ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับผมนะครับ เป็นช่วงจันทร์ต้นเดือนนะครับ วันที่2นะฮะของเดือนอะไรนะธันวานะครับ ครับ อันนี้เป็น EP ที่ ของอัษฎาวุฒิอุ่นใจ ผมจำ EP ตัวเองไม่ได้ครับ <laughs> นะครับ ครับ อันนี้ไม้แลตัวเก่า นะครับ บางท่านบางสวนเนาะคุณลุงคุณป้าก็อาจจะ ยุบหายตายจากไปนะครับ อันนี้ผมเอามาเริ่มใหม่นะครับ เป็นเทวาป้ายนะครับผมเดี๋ยวแจ้งค่าจัดส่งก่อนนะครับ ค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่30 บาท คุณลุงคุณป้า คุณตาคุณยายคุณพี่คุณน้องนะครับ30 บาทนะครับผม F กี่ต้นก็ได้นะครับสำหรับ ท่านที่โอนนะฮะสำหรับท่านที่ปลายทางก็50 บาทเหมาๆครับ วันนี้ ที่เห็นอยู่ตอนหน้านี้ก็จะเป็นไม้กระถาง6นะครับผม พ่อค้าจะติดเล่นนิดนึงนะครับผมนะฮะอันนี้เป็นเทพเทวานะครับ เทพเทวาป้ายอุ้ย ต้นนี้มีขาวเข้าด้วยเนาะครับดูนะฮะ เทพเทวาป้าย150 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณลุงคุณป้าหรือว่าคุณพี่คุณน้อง ต้นที่บ้านนะยุบไปนะเอาต้นนี้ไปเริ่มใหม่นะครับโอ้โหเป็น เขา จะมาที่หลัง ทรายชนนะครับผมนะครับ เทพเทวาป้ายนะครับผม นะฮะ ก็ กระถางละ150 บาทนะฮะน้องอยู่ในกระถาง6นะครับ ดูดิฮะ ขนาดกาบนะกาบยังแดงเลยเนาะตัวนี้เป็นตัว หน้าสวยมากเลยเทพเทวาป้ายมีมาให้4กระถางนะครับผมนะครับแย่งได้ยังเอานะครับนะฮะโอ้โห อัษฎาวุธถ้าเหมือนก็ยังก็ขายดี <laughs> นะครับเทพเทวาป้ายนะครับผม150 บาทไซส์ใหญ่ละเดอนะครับ นะฮะตัวนี้น่าจะ มีคน เอาเนาะ ขาวเข้านะแต่ถ้าขาวไม่เข้าแดงเข้าก็โอ้โหตัวนี้นะ แสบตาเลยคุณลุงคุณป้าครับ150 บาท ไซส์ใหญ่ไซส์โต150 บาท แล้วป้ายด้วยป้ายโหดด้วยกระโดดใส่เป็ดเลย อ่ะ เจ้าสาวนะครับผมนะครับเจ้าสาวกระถาง6นะครับ145 บาทนะครับผม แต่ถ้าเมตตาให้150ก็ดีครับ145 บาทนะครับเจ้าสาวป้ายสวยๆมีมาให้4กระถางนะครับผมนะฮะ4กระถางนะครับ145 บาทนะครับผม ก็ ถ้า150ผมกลัวคุณลูกค้าว่าแพงนะครับ <laughs> เอา145 บาทไม่เอา150นะ เจ้าสาวนะครับกระถาง6นะครับ145 บาทนะครับผม เทพเทวาป้ายนะครับกระถางละ150 บาท ต่อมาก็เป็น อันนี้เป็นตัวเทพของ ของอะไรนะ อันนี้อะไรพญาดำรงนะครับ ใบมันแผบเลยลูกค้านะฮะ ดูดิ เป็นบอนป้ายฮะพญาดำรง ใบเลื่อมแบบเลยนะครับ150 บาทนะครับผม150 บาท นะฮะมีมาแบ่ง2กระถางนะครับ150 บาทใบเลื่อมแบบเลย ครับเดี๋ยว มี กากาพริกท่านใดนะครับ ที่ ยังไม่ได้เนาะนะครับเป็นตัวพาสเทลนะครับผมนะครับเป็นตัวพาสเทลนะครับผมนะฮะก็ วันนี้มีมาแบ่งกระถางละ500 บาทนะครับผม500 บาทเป็นตัวพาสเทลนะครับเป็นตัวที่เขาขายกันแพงมากเลยนะครับผมนะฮะในกลุ่มแรนะครับ นะเป็นตัวอุ้ยเห็นหรือเปล่าเนาะ นะ มีขาวมิ้นมีเหลืองทองนะครับมีด่างชมพูนะครับผมด่างแดงด่างชมพูนะครับนะครับ เป็นตัวพาสเทลนะครับผมนะครับ กระถางละ500 บาทนะครับผม500 บาทนะฮะ ยังไม่จัดนะครับ กระถางละ500 บาทนะครับผมอันนี้ออกมาเยอะจังเลยนะฮะ500 บาทนะครับผมนะครับ กาข้าพริกแผงนะครับผมกาข้าพริกแผงนะฮะ ตัวพาสเทลส่วนใหญ่กาข้าพริกก็จะ มีแต่พริกแดงๆนะครับคาปากอยู่นะครับผมอันนี้มันแบบ พริก น่าจะเป็นพริกที่พริกตัวใหม่ <laughs> นะครับผมกระถางละ500นะกาข้าพริกพาสเทลนะครับผมนะครับพาสเทลนะครับผมนะฮะ กระถางละ500 บาทน้องอยู่ในกระถาง5 ครึ่งแล้วล่ะ เทพสายลุงนะครับผม แบ่งอยู่ที่50 บาทโหหลอดใหม่ครับเครื่องเลยนะฮะ นะครับ ที่วาลาตี50 บาทจ้ะนะครับ ดาวประกายพฤกษ์นะครับผม50 บาทนะครับผมนะฮะ โชคล่ำซำนะครับผมเอาไปไล่ฟอร์มเอานะครับผมอันนี้ผมผ่าจากพาเทลนะครับผม50 บาทนะครับผม50 บาทนะครับผมนะฮะอยู่ในกระถาง4นะครับขออนุญาตขายกระถาง4นะครับ789นะครับผมนะฮะ ครับอันนี้ก็ใบหอกนะครับผมนะฮะใบหอกนะครับ โหกระดูกโคตรโหดเลยนะครับผมนะครับ50 บาทนะครับผมนะครับ ไม้ด่างนะครับผมนะครับไม้ด่างไม้ด่างนะครับ ก็ ยังไม่รู้นะครับเป็นไม้เมล็ดอยู่นะครับแต่เป็นชิ้นผ่านะโตขึ้นเขาจะด่างเปอะๆนะครับผมคล้ายกับดารุมะนะครับผมนะครับแต่จะเป็นใบไทยอันนี้ฮะ มันจะมีจะเรียกว่าดารุมะก็ได้นะแต่เป็นใบไทยนะครับผม <laughs> นะครับ เนี่ยครับเริ่มเก่งแล้วนะครับผมนะฮะ นะครับ กระถางละ50นะครับมีมาแบ่ง2กระถางนะครับ นะฮะต่อมาก็อันนี้มีราคานิดนึงนะครับผมจะราคาสูงนิดนึง150 บาทนะครับผมนะฮะเป็นอึ่งนะครับอึ่งด่างนะครับ อึ่งด่างนะครับอึ่งทองซะด้วยนะครับ150 บาทนะฮะ เผื่อได้ครับผม <laughs> ใบกลมนะครับจังหวัดกระบี่นะครับผมนะครับจังหวัดกระบี่ขออยู่ที่40 บาทนะครับผม40 บาทหายากอยู่นะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำแล้ว กระถางนี้ ผมลืมชื่อนะครับผมนะครับลืมชื่อนะฮะ เพชรเมืองราชนะครับผมโอ้นึกออกพอดีเลย นะฮะเพชรเมืองราชนะฮะ ก็แบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับผม50 บาท เดสตินี่นะครับผมเดสตินี่ก็50 บาทนะครับผมเดสตินี่50 บาท กระถางนี้เป็นแทนใจครับ50 บาทนะครับผม ใบหอกเหลืองนะครับผมใบหอกเหลืองโอ้เหลืองทองเลยนะ ไม่ทราบชื่อนะครับใบหอกเหลือง โอ้เนาะ กระถางนี้ขออยู่ที่90 บาทนะครับผมใบหอกนะ ต่อมาก็เป็น อุทยานหลวงนะครับผมอุทยานหลวงนะครับเป็นตัวไส้แดงเลยนะครับผมนะครับ เป็นตัวไส้แดงเลยนะโอ้เหลืองทองเลยนะครับ ก็ เลี้ยงง่ายครับผมใบแข็งแรงนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมว่า ลักษณะคือ เธอด่าง นะครับ คือผ่าจากแม่หน้าแดงเลยนะครับผมอุทยานหลวงกระถางนี้นะครับขออยู่ที่เอาไปลุ้นดูนะครับผมนะครับเอาไปลุ้นดูนะครับขอ120 บาทนะครับผม120 บาทนะครับอุทยานหลวงนะครับผมนะครับ มีอยู่ ผมก็เอามานะครับผมก็ชอบนะอุทยานหลวงที่หน้าออกไส้แดงๆอันนี้ก็120 บาทนะครับผมนะครับ นี่ฮะ กระถางละ120 บาทนะครับผมนะครับส่วนอันนี้เป็นเกสรพรหมลินนะครับผมเกสรพรหมลินขออยู่ที่150 บาทนะครับผมเกสรพรหมลินนะครับผมพรหมลินนะครับ150 บาท นะฮะ จะ เห็นเพื่อนๆไลฟ์กันก็ไลฟ์บ้างนะครับเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์มาหลายชั่วโมงแล้วเนาะครับผม โอ้โห ตีใหญ่โหดๆเนาะ เอาไป105 บาทนะครับผมตีใหญ่นะครับ ตีใหญ่โหดๆนะครับผมคือ โอ้โหเนาะ ไซส์ขึ้นกระถาง8ได้แล้วนะตีใหญ่105 บาทนะครับผม น่าเลี้ยงดีครับผมราคาโดดราคาโคตรโดนเลยนะ อันนี้เป็น ทักซิโดนะครับผมทักซิโดนะครับทักซิโดก็เอาไป100 บาทนะครับผมทักซิโดนะครับ โอ้ my god เรนูนะครับผมเรนู180 บาทนะไซส์ใหญ่ๆโตๆนะครับ180 บาทนะครับผมนะครับเรนูเหลือน้อยแล้วนะครับโอ้พญาดำรงอยู่นี่อีกต้นนึงต้นใหญ่ๆครับผม150 บาทนะครับผมนะเป็นตัวเลื่อมมันแผบนะครับผมนะ เรนูไซส์150อยู่นี่นะครับนะ150 บาทนะครับ150 บาทนะฮะดูมือพ่อค้า150 บาทใหญ่เติบครับผม โอ้ตัวนี้ครับผม นี่ กระถางนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับ ศิลาหุ้มทอง เหลืองครีมเนาะ เหลืองครีม พาสเทลนะฮะเม็ดสวยจังเลยนะครับขออยู่ที่250นะครับผม250 บาท นะครับ บัวสวรรค์ อยู่หนึ่งกระต้นนะครับหนึ่ง นะฮะบัวสวรรค์โอ้สวยจังเลย แดงแป๊ดเลยครับ160 บาทนะครับผม160 บาท เรนูตัวนี้ใหญ่เนาะเหลืองทองเข้าแล้ว180นะครับ อีกสักทีนะครับผม350นะครับ แม่พันยักษ์นะครับ น่าโหดจังเลย350นะครับผมเอาไปทำจำนวนได้เลยนะครับ โอ้ ทศกัณฐ์เนาะครับผมทศกัณฐ์ลงสวนนะครับ กระถางละ250นะครับผม แดดครับผมก็ อยากให้เห็นนะ250 บาทโอ้ไม่เห็นเลย <laughs> ครับทศกัณฐ์ลงสวนนะครับผมนะฮะ กระถางละ250นะครับโหเนาะไซส์ใหญ่ไซส์โตกระถาง6จ้ะนะครับผม มีกราบขอบพระคุณนะครับมีพี่ท่านหนึงบอกว่าเธอคือวิชุดานะครับผมเป็นยักษ์ วิชุดานะครับผมนะครับ ก็ ถ้าท่านใดต้องการเอาไปเลี้ยงนะครับผมขอ80 บาทนะครับผมยักษ์วิชุดานะครับผมไม่ใช่กิรินีนะครับนะกราบขอบคุณนะครับที่ คอมเมนต์มาบอกนะฮะว่า เธอคือยักษ์วิชุดาเอ้าศิลาหุ้มทองนะครับผมศิลาหุ้มทอง ผมเปลี่ยนดินได้เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะ ได้อะไรนะ ได้ เกือบอาทิตย์แล้วก็เลยเริ่มทิ้งลงหัวเนาะ นะครับขึ้นกระถาง8ให้หล่อๆเลย นะครับ เป็นพี่ชายของออปติมัสนะครับผมนะครับเป็นพี่ชายของออปติมัสหรือว่าเป็นพี่ชายของเพชรแสงมณีนะฮะหรือว่าเป็นปู่ของ บับเบิลบีนะครับผมอ่ะขายเลยแล้วกันนะครับ300 บาทกระถาง8จ้ะ ศิลาหุ้มทองนะครับผม ศิลาหุ้มทองแผงดูเม็ดนะ หัวนี้ทองส้มเนาะ โอ้น่าเป็นยายของทรัพย์สารด้วยนะครับผมนะครับเพราะว่าเป็นหัวเชื้อของพวก ไม้มีชื่อนะฮะที่ว่าดังๆอย่างนะฮะอันนี้ก็เอาไปนะครับผม300 บาทขึ้นกระถาง8แล้วนะครับผม แบ่งครับผมนะฮะ เดี๋ยวก็ถ้าเกิดท่านใดอยากได้ไม้แหล่ๆก็ยังพอมีอยู่นะครับผม อ๋อนี่ครับผม เป็นไม้ใหม่นะครับผมนะครับ ชมพู ทองชมพูทองชมพูนุช นะครับผมนะฮะ เป็นศิลาเพชรแผงนะครับผมนะครับเป็นศิลาเพชรแผง ทองชมพูนุชนะครับผมนะครับ กระถางนี้แบ่ง150 บาทนะครับผม นะครับไม่ใช่เหนือเมฆนะลูกค้าเป็นทองชมพูนุชนะครับแบ่ง150 บาทนะครับผม วางไว้ตรงนี้แหละ ก็มีจำนวนอยู่นะครับทองชมพูนุชก็แบ่งเพื่อนมาว่าเป็นไม้ใหม่ เดี๋ยวปิดท้ายรายการไปที่ตู้นี้เหมือนเดิมนะครับผม แบ่ง ซับประสาน ออปติมัส จ้า นี่ออปติมัสหน้าโหดๆนะครับ ครับกระถางนี้แบ่ง850นะครับผมนะครับ850 บาทกระถาง8นะครับผม ไม่เห็น นี่แหละไลฟ์ที่หลังแล้วก็ <laughs> อยากขายได้แต่โทรศัพท์ก็แย่อยู่แล้ว ดันมาไลฟ์ตอนแดดแสกๆ ซับประสานนะครับผมดูมือพ่อค้านะซับประสาน แบ่ง750นะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับผม750 บาทใหญ่แล้วนะครับผมไม่ใช่จูเนียร์ พุทธคุณนะครับผมพุทธคุณหน้าแดง 1,200 บาทนะครับผมกระถาง8ลูกค้า ไม่กล้าเข้าตัว ทองสิน โอ้โหสวยจัด ทองสินเขาขายกันอยู่1,000 กว่าบาทอะลูกค้า นะ เท่าไหร่ดี ทองสินนะ ไม่เห็นเลย ไซส์ใหญ่ไซส์โตโหหลอดใหม่นะคุณลูกค้า เอาไป800แล้วกันนะครับผม ทองสิน นะฮะวางไว้นี่แหละ <laughs> นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมคิงคองนะครับผม ใครอยากได้นะครับผมเอาไปทำจำนวนนะครับผม แบ่ง สัก400นะครับผมแบ่ง400นะครับตัวนี้นะฮะ400 บาทนะครับผมนะครับ คือป้ายหลายสีนะครับผมนะครับ ตัวคิงคองนะฮะ เป็นลูกของ ซันชายนะครับผมกับปีศาจแดงนะครับผมนะฮะ ก็แบบเนี่ยอันนี้หลอดใหม่ล่าสุดเขานะครับผมนะครับแบ่ง400นะครับผมอันนี้ทำจำนวนได้แล้วนะลูกค้าเพราะว่าไม้ อยู่นานแล้วครับผมเป็น เกือบปีแล้วแหละนะครับผมนะฮะ กระดูกแบบนี้นะครับคิงคองนะครับผมนะครับ400 บาทนะครับผมครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับที่ดูจนจบคลิปนะครับผมสวัสดีครับ